จริงๆแล้วเนี่ย เราก็รอสัญญาณนี้มาพอสมควรนะครับเราก็สอบถามทางรัฐบาลอยู่เรื่อยนะครับในเรื่องของนโยบายการเปิดประเทศนะครับตอนนี้ก็คิดว่าค่อนข้างยืนยันแล้วว่าจะเป็น1 ตุลาแต่เรียนตามตรงกันนะครับทางผู้ประกอบการก็ยังมีความกังวลเพราะว่าการติดเชื้อในประเทศเนี่ยถึงแม้ตัวเลขจะลดลงแต่ก็ยังสูงอยู่แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยก็ยังเป็นอยู่ในลิสต์สีแดงของในหลายๆประเทศ ในยุโรปนะครับ ซึ่งเรามองว่ากลุ่มลูกค้าแรกๆที่จะกลับมาหลังจากเปิดประเทศเนี่ยก็คือกลุ่มที่จะเป็นประเทศหนีหนาวมานะครับก็คือยุโรปเป็นหลักนะครับยุโรปรัสเซียแต่ถ้าสถานการณ์การติดเชื้อในประเทศเนี่ยยังคงสูงอยู่หรือประเทศไทยเนี่ย ยังติดในลิสต์สีแดงของประเทศกลุ่มเหล่านั้นเนี่ย ก็เชื่อว่านักท่องเที่ยวที่จะกลับมาเนี่ยคงจะปริมาณคงยังไม่มากนะครับ ดังนั้นเนี่ยเป็นช่วงนี้เป็นช่วงที่ผู้ประกอบการโรงแรมเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของการประเมิน นะครับว่าใน1 ตุลาเนี่ยจะคุ้มค่าไหมที่จะเปิดนะครับแต่แน่นอนครับเป็นสัญญาณที่ดีและเราก็กำลังเตรียมความพร้อมต่างๆที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับแล้วเราอย่างที่เราทราบดีว่าช่วงแรกๆเนี่ย คงจะต้องเที่ยวแบบปิดนะครับคงไม่สามารถเปิดให้ไปเที่ยวในที่ต่างๆได้และโรงแรมคงจะต้องมีมาตรการในการดูแลนักท่องเที่ยวอย่างเข้มข้นในช่วงแรกนะครับฉะนั้น เราก็มี SOP ที่ออกมาในเรื่องของพัทยา Move On นะครับตอนนี้ทางโรงแรมก็ กำลังศึกษาอยู่แล้วก็เตรียมตัวที่จะปฏิบัติตามนะครับคือโรงแรมที่จะเข้าพัทยา Move On เนี่ยก็คือโรงแรมที่ได้รับมาตรฐานชาพลัส ซึ่งโรงแรมส่วนมากเนี่ยได้รับมาตรฐานชาไปแล้วนะครับพลัสเนี่ยก็คือพนักงานไม่น้อยกว่า 70% ได้รับการฉีดวัคซีนนะครับที่สำรวจไปเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ย ได้รับเข็มแรกไปแล้วเนี่ยเกิน 70% แล้ว ฉะนั้นก็รอเวลาถึงกำหนดที่จะฉีดเข็ม2ซึ่งก็คาดว่าภายในเดือนนี้ก็จะได้รับการฉีดเข็ม2ฉะนั้น พนักงานที่ทำงานอยู่ในโรงแรมเนี่ยก็น่าจะผ่านมาตรฐานชาพลัสซะเป็นส่วนใหญ่ นั้นคิดว่าเราก็มีความพร้อมนะครับในการต้อนรับนักท่องเที่ยวพัทยาเราก็ได้เปรียบนะครับในกลุ่มนักท่องเที่ยวคนไทยอย่างที่ผ่านมาเนี่ยที่ไม่ว่าจะลอก1และลอก2เนี่ยพอสถานการณ์มันคลี่คลายมีการปลดล็อกต่างๆเนี่ย เราก็จะเห็นว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวคนไทยเนี่ยกลับเข้ามาในพื้นที่พัทยา นะครับแล้วเราก็ยังมีความเชื่อมั่นว่าความต้องการท่องเที่ยวในช่วงปลายปีในการพักผ่อนเนี่ยก็คงจะมีผมคิดว่าเราคงจะดูสถานการณ์อีกนิดนึงนะครับแล้วก็อยากจะประสานภาคส่วนต่างๆถ้าสถานการณ์มันดีขึ้นผ่อนคลายมากขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิจกรรมการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยก็คงจะอยากให้ผ่อนคลายหน่อย นะครับให้มีการจัดงานขึ้นนะครับแล้วก็ นอกจากกลุ่มนักท่องเที่ยวแล้วในเรื่องการจัดประชุมสัมมนานะครับอย่างช่วงปลายปีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกงานเลี้ยงสังสรรค์กันเนี่ยนะครับถ้ามีการผ่อนคลายตรงนี้เนี่ยมันก็พอจะกระตุ้นในเรื่องของการท่องเที่ยวได้บ้างในส่วนของสมาคมนะครับแล้วก็ภาคธุรกิจอื่นๆเนี่ยเราได้เริ่มสอบถามไปยังตลาดต่างๆนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยเราก็มีการคุยกับบริษัททัวร์ที่หลักๆของตลาดรัสเซียนะครับสอบถามถึงความเป็นไปได้ตอนนี้เราเรียนตามตรงเราก็โฟกัสไปที่กลุ่มของตลาดทางยุโรปเพราะจริงๆกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ยังไงในช่วงหนีหนาวเนี่ยเขาก็ต้องหาที่ใดที่หนึ่งที่หนีมานะครับเพราะประเทศเนี่ยก็หนาวมาก เราก็มองกลุ่มนี้เป็นหลักก่อน นะครับในกลุ่มของจีนในเอเชียฝั่ง short haul เนี่ยเรายังมองว่ายังยากอยู่ นะครับดังในเรื่องของระยะเวลาที่จะเข้ามาในพัทยาเนี่ยปกติกลุ่ม short haul เนี่ยเข้ามาสั้นก็ไม่เหมาะกับการที่เรามีมาตรการต้อง7วัน14วัน แต่ถ้าเป็นกลุ่มยุโรปเนี่ย7วัน14วัน ก็ไม่ได้มีปัญหาสำหรับเขาเพราะปกติก็มาอยู่3เดือน6เดือนอยู่แล้วก็เช็คความเป็นไปได้อยู่นะครับทุกคนก็อยากกลับเข้ามานะครับเท่าที่สอบถาม นะแม้แต่อินเดียเองก็อยากเข้ามานะครับแต่ เขาก็กังวลในเรื่องเขาเรียกกฎเกณฑ์ค่อนข้างหยุมหยิมของประเทศไทย นะครับเงื่อนไขที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ในระหว่างที่เข้าพักนะครับเกิดพักอยู่แล้วเงื่อนไขเปลี่ยนอีกเนี่ยก็สร้างความลำบากให้เขานะและค่าใช้จ่ายที่จะเพิ่มขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆอันนี้ฝากภาครัฐนะครับว่านักท่องเที่ยวเนี่ยรอกฎเกณฑ์หรือรอมาตรฐานที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจริงๆเขาก็พร้อมจะยอมรับแล้วก็เดินทางเข้ามาครับ